จืดนะ
เอา
เขาบ่เขา
เจ๊ยังกินข้าวบ่แล้วอีกบ่เจ๊
เขาบ่ชุกกระเบิดเนาะบาดนี้เนาะ
หิวจ้า
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุข
สบายดีพี่น้อง
สุขคน หางก็กินข้าวแรงมื้อนี้ก็อยู่เทียงเบ้ามีคือเก่า
มาเด้อมาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เอาเบ้าก็ตัดมาอย่างนี้
ยังบ่เมื่อพี่น้องเอ้ยยังมากินข้าวน้ำเจมาลาคือเก่าเนาะ
หลังจากทาสีแล้วก็
เฮาทาสีเฮาก็ต้องได้กินข้าวพี่น้อง
อยู่กินข้าวต่อ สังเกตเบิ่งหู
สบายดีป้าลุง
เอา
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
อยู่กับซิมอนคอนไซแล้วก็ น้องทำ ตอนนี้กินข้าวแรงแล้วก็สิพากันไปหาเหยืองอุปกรณ์ก็มี โคมไฟ เนาะ แล้วก็ถังน้ำสิพากันไปเยืองอย่างนี้
ยังไม่ขนุน
เยืองแมงขนูนแมงกินนูนนั่นเอง
หัวหน้ายังกินกับเหลว
ยังเมย
สบายดีป้า
หัวหญ้า
ฝนก็สิตกพอฝนพี่น้องพาห้องหึมหึมอยู่
ไฟฟ้าเหลือม
มันจะว่าโคมฮะ
สังเกตเบิ่ง มือนั่นน่ะน้องเมยกับน้องทำไปหาเยืองแถวเนี่ยได้บักหลายหนึ่งเด้ เยืองแถวใกล้ๆนี่นี่
เที่ยวเที่ยงลุง
เออ
เออ
ได้บักหลาย
ไอเอา ที่เขาไปเห็นในอยู่ต้นคาบนะเจมันล่าว่าเอามาแล้ว
เดี๋ยวสิไปเยืองแมง
เอามามันกับเขาอีก
มาไปไต้แมงจีนูนพี่น้องมื้อนี้
เครื่องกระคู่
แมงจีนูนหลาย
มันบ่ได้เบิดมันก็ออกคู่มือ
ต้นจุงเที่ยวนะ
มันลายอีหลีได้ต้นนั่นน่ะ
เออลายมันก็มาคู่มือคันใบมันแก่นะมันบ่มา
ไอ้ต้นจุงเที่ยวนะให้ก็ง่าย
ใบมันทันแก่
ง่าย
เออ อ๋อเป็นเยื่อมือกำห่ำ
ไอ้ไอ้ต้นจุงเที่ยวพวกง่าย
ถังก็สิใส่น้ำเพราะว่าอย่ามันไต่
หืมต้นสมเสียว
ต้นจุงเที่ยวตัวดูกะ
ขึ้น เอาคือถือถังหน่อยแท่นี้ บ่พรทราย มันสิบ่ได้เต็มบ่
มันหนัก
ไปนะป้าป้าเขาไปเบิดแล้วบ่จัก
ไปย่ามเบิร์ดเข้าไปนะ
มาหอดป่าไปที่เรียบร้อยพี่น้องทำจับดีๆ เห็นเยอะ โอ้ยอย่าจับแหง เจียมาลาย
โอ้ ยพี่น้องแม่ขนุนจ้า
นี่นี่นี่มันมีเจ โอ้ยใจเย็นๆ
นี่มันเต้นลง กระคุให้ด้วยค่ะ
เอาคู่น้ำน้องเมย
ไม่ที่ให้ก็มีเด้
นุ่นน้อยวะ
เอา มันมีอยู่พี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายด
คุณบอย สวัสีดีค่ะ
มาเยี่ยงแมงขนุนครับไป
ออกแสงจ้าวันนี้ออกแสง
มาหลายคนพี่น้องมันนี่กะ
เออ หลังจากกัปตันยิงเขาแล้วครับมาเยี่ยงแมงขนุนกับเขาปะเถามีปะเถาบอยแล้วก็จี้อมราเนาะ
สวัสดีท่านผู้ชม อันไม่ได้มีแต่แมงกินโนนเด้ แมงสร้างก็มี พี่น้องไว้เห็นอยู่บ่นี่ เขาเยืองเบื่อระบจัก
แม่ขนุนพี่น้อง
นี่นี่พี่น้อง
มาบอกดูจะที่เจ้าลงมาแง่เอา
บอนี่พาตังน้ำข่อยนี่ คำมันลายนะ
เนาะแม่ขนุนแดดว่าทำนี่เด็ก เนี่ยตีบ่ได้เลยค่ะตีง่ายบ่ได้ไม่บ่ได้
ลายบ่เจคลายแล้วพาตังน้ำข่อยนี่ มันบ่ค่อยลายเมื่อนั้นน่ะจักลานไปเยื่องในไสบักหลายๆหนึ่ง มันมีอยู่ <laughs> เอามีอหย่างเจ้
นี่อยู่
แม่ขนุนยังบาทนี่
มีแค่นุ่นตายเบื่อ
คือว่ามีสัก
โว้ยขีดตัวกัน มันมีด้ามโตเนี่ย
นี่อยู่นะ
เออแม่ขนุน
เอาแม่
เอา
ดำ
แต่นี่
อ่าเขาเจ้าไปเยื่องมันน่ะคือหลายวะ
โอ้เขาเอาเบอร์แล้วเบิร์ดแล้วนี่นะ
เออสงสัยเขามาเยื่องแล้วเขาว่าเห็นแต่ไฟ นี่นี่พี่น้อง
เขามาเยี่ยงก่อนเฮาแล้ว
ใช่
ปลาพี่น้องมีมีมีโอ้ยอย่า อย่าเขย่าแห้งได้
โอ้ยอย่าบินแล้ว
มันเอามันก็บินหมา
ฮะ ฮะมันก็บินหัวมันบินแล้วของไฟโคมสูงขึ้นสูงขึ้น
มันแห่ บอกเขาเขามาเยื่องแล้วอันนี้นะ
นั่นในก๊อกคนนั้นน่ะ ไม่ยัง
เออเขามาเยื่องลายมือแล้วเขาบ่ได้มา
เออมันมันเริ่มแห่
อาบอนนั่นก๊อกคนนั้น
อืม
ใช่
เยอะกว่ามันน่ะ
ถือผ่ามาอย่างดี
ต้นขามทีหลายเนาะ
จะรับ
ต้นต้นนี้ก็บักหลาย
เนี่ยมันก็บินว่างว่างว่างเห็นมั้นี่
ไผ่ที่ไผ่เงี้ยมันกับบิน
โอ้ยยาอย่าเขย่ามันนั่นนะ มันมีหลายโตอยู่ได้
โอ้ยชูชูต้นสิชู
มันอยู่ตามต้นติ้วแล้วก็ต้นเต้า
มามามาปลูกนั่น
เศร้าเศร้า
มีปะเจ๊
มีจ้า
มีอาเซาเซา
บ่ ลงบ่ไฟลงสู
เศร้าเศร้า
เยื่องขึ้นไปเมยไฟนี่
เอาไฟลง ยังไฟลง
เนื่องแล้วเศร้าเลย
เยื่องคือเจ๊
เอาเล
ว้ามันมีอยู่นี่นี่ไอ้เก็บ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 
ย ว้าว
พี่น้อง เก็บมันก็พอได้มีอยู่
โอ้โอ้
เก็บเก็บ
แทนมึงอย่าพก
ทำ
บอนมันเต่งเบิด
เก็บเก็บไว้มันสิบินไปไว้ สั่นลงเจ๊
เก็บนะแม่ทำ
มันก็มีอยู่ เก็บเก็บ อาเสาแห้งเจ๊ อาส่องไฟ แต่บ่ค่อยหลายพี่น้องอันเขาเจ้ามาเยี่ยงหลายรอบแล้วมันเริ่มแห่
โอ้ยต้นนี้อีกยาวจนมันไปเหียนเบิด
เขาเยื่องคายเสมอนี่
ไม่เดียว
โอ้แต่ว่าบ่ค่อยหลายพี่น้อง
ป้าดโถก็มันหยาบเศร้ากับบ่ลง
พี่น้องเออแมนแมนแมนค่อย ค่อยๆเจ๊เอามือลองแล้วมันก็สิล่น
แม่น
ต้นเต้าแล้วก็ต้นติ้วเป็นแมงจีนูน
แม่น
แดงเห็นบ่มันมาตอมไฟ
นี่เด็ก โตก็สิประมาณซ้ำนี่ล่ะ
นี่โอ้ยอย่าพา
แซ่บมันเด้อจ้า
เบิ่งเจ๊บายแบะเบิ่งดู
แซ่บมัน กินขั่วกับข้าวฮ้อนๆจ้า
โอ้ยมันบินไปเบิดเลย คุอยู่นักกะลาน สิเป็นยอดติ้วอ่อนแล้วก็
แม่จะสิเป็นแมงกินูนใหญ่ๆก็มีเด้อพี่น้องแต่มัน
แมงจีนูนใหญ่เนี่ยบ่ทันได้ออก
มันท่านได้ออก
มันสิออกน้ำหลัง มากันหลายคนพี่น้องซีมอนคอนไซน้องเหมยน้องทามเจมาลา บ่าวกัปตันบ่าวบอย นี่พี่น้อง มันก็สิแคนออนตอนแอนแตนนี่ท่านนี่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  อันนี้เอามือลองเอา
แม่น
กินแมงข้ามไปดำ
แต่มันก็สิล่นนี่
อีกหน่อยนึงมันก็ฟูลง
แน่น่ะตัวหนึ่งน่ะ
นางอำมาลาเศร้าพี่น้อง ลายอื้ออื้อน้อยเก็บเก็บไหม มันมีอยู่พี่น้องมันมี
งาไม่ดอกก็มีจ้า
ใครอยู่ง่าไม่ดอกยัน
อุ้ยภาพงูกับมีจ้า
ยันงู
ครับงูสิงก็มีค่ะ
งูสิงหรืองูเขียว นี่พี่น้อง น้ำกับท่านได้อาบทาสีแล้วครับ กินข้าว
จ้ามีนะจ้า
มีมี
โอ้ย
มีแต่ว่าสิบลายเมื่อนั้นเขาน้องเมยก็น้องทำมาหาได้หลายพี่น้อง เนี่ย
ใส่กระปะรุ่น
แมงกินโนนแดง แต่ว่าตัวใหญ่มันพันออกทีว่าตัวใหญ่เนี่ย
แม่มันยังกับมันยังอยู่ห่างหน้านางนี่แหละจ้า
บ่ได้ไปกวงไปไก่ ทำไปใช้ละทำ ถือผ้ามานำแต่ว่าบหลายเท่าปีที่แล้วเมื่อนั้นบหลายแล้วเขามียังหลายรอบแล้วนี่
เขามันยังก่อน
เมื่อว่าสิมาแต่เมื่อวานเป็นวันพระใหญ่วันศีลดับก็เลยบ่ได้มา
เล่นลุงกินในตีนเจ้า
เก็บเก็บเก็บ นี่พี่น้องมันก็สิแขวนอยู่ตามนี่
เดี๋ยวไปตี
นี่
น่ะ จะลง พยาคนนะ
มันมีอยู่นี่ <laughs> เจ๊จะทำพิธีทำพิธีอัน อะไรแมกโนน
ระวังงูเขียวตกลง
พี่น้องมันมีอยู่เก็บเอาไว้สลับมันบินคืนละ งาอุ้ยงูหรือยังห่วยตกใจ
โอ้ตกใจมันกำลังกินเล่น
ไม่ใช่คือมีแต่ดอกอันนี้
มันมีแต่มีแต่ใบไม้แห้ง คูโคบโคบ
ไม่อยากเก็บเอาไว้กันน้อยๆ
มีแต่ดอกแต่ติ้วนะเออ
ดอกติ้วแห้งวะ
เออ
เลือกอะไรชัว
อืม
ดอกติ้วกูไม่กินได้
ไปบอกให้สั่นลงมา
นี่พี่น้อง มันมีอยู่นี่
มันเอาผูเต็มหัวมาเลย
ตื่นมาไปเต็มคู่แบบมีแต่ดอกติ้วแห้ง
โคบโคบว่า ป้าป้าง่ายมองง่ายมอง
แม่ยังมาเลยยังมาเลย ยังผักแข้งสุดเลิกอยู่นะเจ๊หือ
อ้าว
ยังผักแข้งผกบกอยู่หัน
เอาปูดีๆปูดีๆ
เอาลงต่ำๆเด้อโคมนะ
เอา เงี้ยเงี้ยเงี้ยมาดิ
ดึงดึงออก
เอานางลง เด็กๆนางลงทางไหน
นั่งตะหมอบแล้วพนมมือขึ้น
ไป
ทำพิธี พูนพี่น้องที่บินว่างว่างว่างเนี่ยมันมีอยู่ อาแย่งกันเก็บในสายสู่
ไป
ฮะ
แม่น้องพี่
มีแต่ดอกติ้วจังเลย
เออ จะขยุ่มใส่หยัง
เออ
มันลงอยู่
มันเริ่มแห่แล้วเขาไม่ยังลายมือแล้ว
คือบ่เศร้าเฮ้ยทางนั้น เอาได้เอาเลย
เดี๋ยวต้นน้อยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปมองนะ
เล่นบ่ลงทำหรอไป
มันบ่ลง
งาน
เอา ไปฝั่งนั่น
ที่บอก บอกอันนี้กระกระคุมึง
มันบินอยู่มันทำบ่ลง
มามาต้น
เอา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  โอ้ย ไม่คิดนึกเขาไปใต้เยอะ
เด็กน้อยกระมวนบัดค้ากลับนี่ยันเก็บเมื่อบเวิร์ดอยู่เด็กน้อยนี่
ไม่ใช่
ไม่คิดนึกเขาใต้เยอะ
เออ
มันบิดอยู่ได้ไหมครับบ่ค่อยลง
มันเชื่อลงป่า
เอาเอาเอา
ต้นหมักงิ้วนะ
ต้นบางงี้อยู่ซะอีก เออ
เมื่อจนบ้า
ต้นต้าออกว่าต้นต้าเลยต้นบางงี้
เอามันบิดอยู่ได้ไหมครับบ่ลง มันเริ่มแห่แล้ว เขามาเศร้าลาย เดี๋ยวลายบ่ พรชัย
ย้ายไปแล้ว
เบิ่งดูโอ้ย
นะเมื่อตาอันเมื่อตาสั่น
ยังบ่ทันได้พ่อขวยอยู่
เมื่อตาสั่นแม่ขนน
โอ้ต้นพี่โช
เด็กน้อยนะม่วนเสย
ผันลืมซ่านโทรศัพท์ผ่านก็แห้งเนาะ ใครต้องเปิดแฟลชอยู่มาหายังกังเวทเผื่อแบตสักเบิร์ด
มามามา
เนี่ย
ต้นติ้วต้นเต้า อ่ะขยาว โอ้ย
เจ้าเนี่ยบ่มีแห้งบอก
เอาอีเมยผัดได้นก
โอ้ ย
อีเมยผัดได้
คนเขย่า
โอ้
นก
ย
อีเมยผัดได้นก
ก็เมื่อยน้ำคนเขย่าเนี่ย
มันไปจนเบิด
สั่นให้มันไป
ป้ากับหลาน
พ่อจะไปเสอีกแล้ว
เอา สิมาเยี่ยงจุดจี้
พี่น้องจี้
ปาดหยุ่นเยี่ยะเยี่ย
ป้า ป้าว้ายชูมาจากขี่ไม่ได้ชู
บ่แล้วเขาไปอยากยับหัว
โอ้ยจุดจี้พี่น้องหลายคนหลายคนบอกว่าอยากให้เจ๊เอามาลาไปขุดจุดจี้ให้เบิ่ง
ปวด ว้าย อ๋อ
เนาะเอาเคี่ยเบิ่งดูไม่เคี่ยเบิ่งดูเคี่ยเบิ่งดู
มันแข็งลูก อาแม่คุมไหม แข็งเนาะ มันนี่นะโพดโพบอกจุจี้
จุดจี้พี่น้อง
จุดจีวาย
เอาไปแกงเส้นน้ำไม้แซ่บๆแต่ว่า
เหมยโอ้ยเหม็นดิ
นั่น
ไอ้ค้างไว้คืนหนึ่งมันก็ที
เด็กหน่อยผมมีประกาศจับเลย
เอา
เก็บเอาสู้เก็บเอา
เมื่อในเยื่อใหญ่ใหญ่มันจะจุดจี้
เก่งฉันไม่แซ่บเลยจ้า
แต่ว่าเขาค้างไว้คืนหนึ่งขีมันก็ออกมาแล้วเจ๊
แทงอยู่ แทงอยู่บนใจ
เออแกง
บีบเบิ่ง
มันในจุด
ใส่หน่อไม้
แทงอยู่
จี้หลายหลาย
แทงอยู่บนสหน่อยนะ
มันดำแล้วมันบ่ค่อยเห็น
โอ้ย มีแต่จี้
เอาว่ากลับไปกัน
นี่นี่นี่เจ๊นี่
นี่พี่น้องนี่ จี้
นี่ ขโมย
หน้านางก็คือจุดจี้พี่น้อง
พี่ตัวพวกง่ายนึงพี่ เอามาลาพี่ เขาเอาตัวน้อยมัน
กุดจี้อยู่ในกล่องขี้ควาย
มันมีควายในมาว่าทำ
แม่ขนุนก็หลายนะ
อย่าพอเศร้า
มาละ
เจ้าไป
มานี่นี่นี่
โอ้มันลงมาแล้วนี่
โอ้ยลงมาเลย
โอ้บริบริ
ยังลงกันตามโคมนั่น
บริปูผ้ามันสิได้สิได้
นี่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  ยังลงกันตาม
เอาจุจี้ก่อน
บ่ปูผ้ามันจะได้เห็นนะมันลงใบไม้
จ้าเขาบ่เห็นสับมันของบ่ลงสามี บ่ลงใช่ไหมเขามาเขามากวดแล้ว
ทำพิธีเศร้า โอ้ยอันเต่งลงในเมย ยังไพ่ลง ที่บินวึงว่างวึงว่างน่ะคือแมงกินูนนั่นแหละพี่น้อง มันหาบ่ค่อยลงอันนี้
โอ้ย มันบ่ลงมันบิน
บ่ลงบ่ลง
เนาะมันบินอยู่เทิงนะมึงเนี่ยนะบักลายนี่
เก็บเก็บลูกเก็บ
คือปีที่แล้วได้กวดเอาเลยบนต้องเก็บเธอโต
ต้นไม้ก็แก่ไม่หรอก
เขามาเยืองแล้ว
ลงขับที่ควายมองเก่า
เออ
หอมกรุ่น หอมกรุ่นค่ะ
ยิ้มออกทำ ตก
เจียมาลาขึ้นสัน
ฮะ
เจียมาลาขึ้นสันมึงได้แท้กูเตะพวกเต้นโดดแห่เลย
อุ้ย
โอ้ยหมดแดงครบ
ต้นยงต้นไม้นะ
ต่อยค่ะค่ะ
ใครอยู่มาแดงบ่มีแตนพร้อม
แฟนบินวึ่งลงมาบุ้ย
อ่า
พี่น้อง
เสด็จเมื่อแล้ว ในใส่ของเบากับตันพุ่น
พอจะได้แก้มพี่น้อง
ได้หลายเติบ
มึงรู้โหลดมันยังอยู่
ในใส่ของเมยเฮาเด้
อืม
อันนี้ของเฮาใส่ซีมอนคอนไซ
ไหน
ของซีมอนคอนไซ
ไหนอยู่
ใจของเจ้าไอ้ทำ
น้ำไอ้ไหม
แต่ว่ามันมันมันกระลายอยู่มันกระลายอยู่นี่นี่
ไม่ใช่
ใช่น้ำไอ้ไหมเลยอ่า
มันจมอยู่น้ำพุ่น
หักเลย
เนาะอันนี้แมง กินโนนแดงเสือกมึงดูเมย มันอยู่น้ำพุ่นมันกับพอขวอยู่พี่น้อง ไปเมื่อ เจ๊ไปเด้อ สิได้เมื่อเลยพี่น้องอันพากันขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเพราะมันอยู่ห่างนา พูนนางงามเพิ่น ไปพี่น้องเมื่อมื้อนี้ก็ได้พออยู่ได้กินหัดสิบหลายได้ประมาณ
สบายดี
ถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่ง
แม่
เนาะ
เดี๋ยวดู
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่มุสกุลสกุลมื้อนี้ก็มาไต่แมงกินโนนกับ
แม่นจ้าจะเป็นเยื่องอยู่
เด็กๆ
สบายดีสบายดี
หัวเทียนต่อย สวัสดีค่ะ
มาเทียงบอก
เมื่อน่ะซุมละลานมาได้หลายเลยเครื่องถังพุ่น
เพื่อเอาผักอันก่อน